สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ One Free Day วันนี้เราจะพามารีวิวโรงแรมในย่านนิมมานที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ที่เราจะไปพักเนี่ยก็คือ Buri Siri Boutique Hotel ข้อดีอย่างแรกเลยของที่นี่นะครับก็คือเรื่องของ location ซึ่งอยู่ในย่านตัวเมืองเลย แล้วก็เป็นย่านที่แบบว่าสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารต่างๆ มากมายนะครับในย่านนิมมาน แถมข้อดีอีกอย่างของโรงแรมนี้นะครับก็คือมีที่จอดรถนะครับรองรับสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ใครที่มาจากสนามบินนะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าอยู่ใกล้มากๆนั่งรถประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้ว และตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่เอาไว้จอดรถนะครับก็สามารถจอดรถได้หลายคันอยู่ แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับ reception เลยจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปนิดเดียวก็สามารถเข้าไปเช็คอินได้แล้ว ส่วนที่นี่ก็จะเป็นล็อบบี้ของทางโรงแรมนะครับ เราชอบการตกแต่งของที่นี่มากๆ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกสบายตา เพราะว่าเขาจะใช้สีโทนสีขาวนะครับ ตัดกับเฟอร์นิเจอร์สีดำทำให้ดูเรียบหรูและรู้สึกผ่อนคลายในเวลาเดียวกัน แถมยังใส่ detail ของความเป็นไทยกับพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ภายในโรงแรมนะครับทำให้ที่นี่เนี่ยดูมีเอกลักษณ์แตกต่างจากที่อื่นมากๆ ครับตอนนี้เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเข้าไปในห้องพักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าห้องพักเนี่ยจะเป็นยังไง ก็มาถึงแล้วนะครับ ห้องนอนของเราความสะอาดเนี่ยถือว่าแม่บ้านทำความสะอาดได้อย่างดีมากๆเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ในห้องเนี่ยก็สวยงามเหมือนที่ตรงล็อบบี้หรือว่าข้างนอกของโรงแรมเลยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นแอร์ทีวีตู้เย็นนะครับ แล้วก็ไดร์เป่าผมเนี่ยก็มี ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบเปิดโล่งอยู่ตรงข้ามห้องน้ำเลยนะครับ ก็เวลาอาบน้ำเสร็จเนี่ยก็สามารถหยิบเสื้อผ้าแต่งตัวได้เลยคือสะดวกมาก ห้องน้ำนะครับก็ถือว่ามีความสะอาดที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผม หรือว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นที่เอาไว้อาบน้ำนะครับ ก็จะมี rain shower ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับห้องน้ำของที่นี่ ต่อไปนะครับเราจะพาไปดูในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยก็จะเป็นจุดเด่นของทางโรงแรมนั่นก็คือสระว่ายน้ำที่จะอยู่ตรงใจกลางของทางโรงแรมเลย ไม่ว่าจะเป็นระหว่างตึกห้องพัก หรือว่าจะเป็นห้องอาหารนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับล็อบบี้เลย สามารถเดินผ่านไปผ่านมา หรือว่าจะว่ายน้ำหรือถ่ายรูปเล่นก็ได้ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของห้องอาหารนะครับสำหรับใครที่ซื้อแพ็กเกจทานอาหารเช้าก็มากินที่นี่ได้เลยพอตกเย็นนะครับตรงโซนห้องอาหารเนี่ยก็ยังคงเปิดอยู่ แต่ว่าก็จะทำเป็นคล้ายๆกับบาร์นะครับที่สามารถมานั่งดื่มนั่งกินชิลๆริมสระว่ายน้ำกันได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะครับที่เราประทับใจเพราะว่าทั้งสะอาดบริการดีบรรยากาศดีนะครับแถม location ยังอยู่ในเมือง รับรองว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปอย่างแน่นอน ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าเราจะพาไปรีวิวโรงแรมที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One free day ใน YouTube ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะดูรีวิวสถานที่เที่ยวอื่นๆ สามารถดูได้ที่ Facebook One free day เพจท่องเที่ยว หรือว่าหามุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ IG เต้_ธนิต